คนดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมโฟกัสไม่ชัดโฟกัสไม่ชัด
บะหมี่แห้งยำพิเศษ
สีฟ้า แต่
หมูสับมาใช้ด้วยหมูสับ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ก็ไม่ขายห้าก็เอาชามละ100
ใบเฟิร์นเดี๋ยวถึงได้แจ้งอีกทีนะ อะไรเนี่ย
อันนี้บะหมี่
ตลก ชีวิตคนทั่วไป
<laughs>